สวัสดีค่ะ ชื่อป๋อมแปมนะคะ ปัจจุบันศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยรังสิต คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์ ชั้นปีที่ 4 ค่ะ ชีวิตก่อนที่จะมารู้จักกับพระเจ้าคือ ก่อนหน้านั้น ชอบโดนบูลลี่เรื่องหน้าตาผิวพรรณ ตั้งแต่ประถมม.ต้น ก็คือจะโดนรุ่นพี่ ในโรงเรียนบูลลี่ทุกวันค่ะ จนทำให้เรารู้สึกไม่กล้าเข้าสังคม การสื่อสารกับผู้อื่นแย่ลงและนำไปสู่การทำให้จิตใจของเราอะค่ะห่อเหี่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนั้นนะคะเป็นวันที่โบสถ์มีงานฝังเข็ม เราก็ตามพี่รหัสมา ซึ่งพี่รหัสเราก็ติดตามพี่เขามานานพอสมควรในทาง Facebook ชอบเข้าไปอ่านสตอรี่เกี่ยวกับพระวจนะคำของพระเจ้า ซึ่งเราก็ยังไม่เข้าใจแต่เราชอบเข้าไปอ่านทุกวัน วันนั้นเราก็ตามพี่เขามาที่โบสถ์แล้วก็ช่วยงานในด้านของเช็ดที่นอนให้ผู้ป่วย ขณะที่เราก้มลงเช็ดอะค่ะ มีแม่น้องคนหนึ่งพูดว่า เดินเข้าไปช่วยพี่เขาเช็ดสิลูก แล้วน้องก็เดินมาด้วยความเต็มใจมาก แล้วก็พูดว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ซึ่งเราก็รู้สึกประทับใจมาก อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆแต่เราเป็นสิ่งที่เราไม่เคยได้รับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แล้วพี่ที่โบสถ์ก็ชอบเล่าเรื่องพระเจ้าให้เราฟังทุกครั้ง แล้วก็เล่าให้ฟังเกือบทุกคนค่ะ จนทำให้เราเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพี่ที่โบสถ์ รักพระเจ้ามากขนาดนี้ แล้วเย็นจากนั้นนะคะ เราก็รับเชื่อทันที เช้าวันถัดมาเราก็ทิ้งทุกอย่างที่ไม่ใช่เส้นทางของพระเจ้า อาจเป็นรูปเคารพหรืออะไรต่างๆ ทิ้งลงแม่น้ำทั้งหมดเลยค่ะ หลังจากรู้จักกับพระเจ้ามา2 อาทิตย์ มูลนิธิสุพนิมิตแห่งประเทศไทยอะค่ะ เซ็นอนุมัติงบประมาณในการสร้างบ้านหลังใหม่ให้ เพราะว่าบ้านเราน้ำท่วมมา7 ปี ซึ่งเราเป็นความฝันที่เราตั้งใจเรียนจนถึงทุกวันนี้เพราะว่าอยากได้บ้านหลังใหม่ แต่พอมาเชื่อพระเจ้าได้2 อาทิตย์ ฝันมา7 ปีก็เป็นจริงพระเจ้า มูลนิธิสุพนิมิตเซ็นงบประมาณให้ แล้วก็มีหน่วยงานอื่นเข้ามาช่วยเหลือตามถัดมา แล้วเราก็มารู้ที่หลังว่ามูลนิธิสุพนิมิตแห่งประเทศไทยอะค่ะเป็น พันธกิจกับคริสเตียนในงานส่งต่อความรักให้เด็กยากไร้ ที่คริสตจักรใจสมานสุขุมวิทค่ะเราก็เชื่อสนิทใจว่าพระองค์ทรงตามพระสัญญาจริงๆ แล้วพอมารับเชื่อพระเจ้าก็มีการเข้าสังคมดีขึ้น การแก้ปัญหาดีขึ้น อยู่กับเพื่อนแล้วก็สังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
มีเพลงที่ชอบไหมคะ
เพลงที่ชอบจะมี2เพลงค่ะ เพลงแรกก็คือ แก้วตาดวงใจชอบท่อนหนึ่งที่ประทับใจก็คือแม้คนทั้งโลกหันหลังไปแต่พระองค์ทรงเดินเข้ามา แล้วก็เพลงที่2จะเป็นจงเชื่อในพระองค์เถิด ชอบท่อนที่ ร้องว่ามีความเชื่อสักนิดภูเขาก็เคลื่อนได้ค่ะ
แม้คนทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์ทรงเดินเข้ามา ทำให้ชีวิตมีคุณค่า